คนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Nano Too Cute Channel นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Roblox ใน map Birthday Tower นะคะทุกคน เย้วันนี้นะคะเราก็จะไม่ทำละครนะทุกคนเพราะขี้เกียจมากเลย เราก็เลยจะมาเล่น obby แทนนะคะทุกคนมาดูกันว่า obby มันจะเป็นยังไงนะทุกคนบ๊ายบาย นี่ค่ะทุกคนเราก็รอมันโหลดแป๊บนึงนะจ๊ะ โอ้โหยโอ้ยมันค้างมากเลยทุกคน ว้าว เข้ามาแล้วนะจ๊ะ มันก็จะเป็นยังไงเนี่ย น่ารักอยู่นะทุกคน น่าจะมีหลายชั้นนะทุกคน ใช่ปะ นี่ไง เรายังอยู่ในชั้นที่หนึ่งอยู่นะคะทุกคน เรายังไม่ถึงไหนเลย งั้นเดี๋ยวเราจะต้องกระโดดไปถึง ชั้นที่สองให้ได้นะคะทุกคน มา อ้ายเมื่อกี้เราลืมกระโดด แบบนี้มันแหลกนิดนึงอะทุกคน แหลกมากเลย ไม่ได้แหลกนิดนึงอะ แหลกมากเลยแหละ เออ อันนี้คือ อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นล่ะไม่นะ ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะหรือว่าฉันต้องกระโดด โอ้จริงด้วย ฉันต้องกระโดดนี่หว่า <laughs> เราว่าเองมันเป็นแบบลิงกิงกองซังงองกองแกงอะไรก็ไม่รู้อะ อ๋อฮะ มันกระโดดไม่ได้อะทุกคน โอ้โอ้โอ้ my god อุ้ยโดนแล้วเลือดลดนะ ไม่ใช่แบบโดนแล้วตุยนะทุกคน โดนเลือดลดนะ โอ้ย เออ เสียงแปลกหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เรานอนดึกแล้วก็ตื่นสายมันก็เลยเสียงเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แอะ เสียงแบบเจ็บคอนิดนึงนะคะทุกคน แบบทำยังไงถึงมันจะไม่แหลกอะทุกคนคือแบบมันแหลกแบบนี้กลัวทุกคนลายตา sorry ที่มันแหลกนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้จะทำไงให้มันไม่แหลกแล้ว มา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 ละมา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 ละ Oh my gosh ทุกคน มา มาทุกคนเรารู้สึกว่าถ้าเราไปถึงตรงนี้แล้วมัน จะยาวเกินไปนะคะทุกคนงั้นเราตัดไปตอนที่เราไปถึงชั้นที่สองแล้วนะ ทุกคน What the ไม่นะ ฉันตกเอาใหม่ทุกคน เราจะข้ามไปตอนที่เราไปชั้นสองเลยนะ ทุกคนเราตกประมาณ100 รอบได้แล้วนะคะทุกคน ไม่มีทางที่เราจะไปชั้น 1,199 ได้นะคะทุกคนนี่ก็เวอร์เกิน เย้ทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ชั้นที่สองแล้วนะ เราจะไปชั้นที่สามแบบรวดเร็วโดยที่เราจะ ตัดคลิปนะคะทุกคน ด้วยความที่เรากลัวคลิปนี้นะคะมันยาวมันน่าเบื่อเกินไปนะคะทุกคน เราจะตัดไปตรงที่มันใกล้จะถึงชั้นที่3นะคะทุกคน โอเคไปกันเลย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  ตรงนี้เขาบอกให้เราว่ายน้ำนะคะทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราว่ายน้ำแบบไหน โอ้ my god ก็อย่างที่เห็นนะทุกคน เพื่ออะไร ใกล้ถึงชั้นที่3แล้วนะทุกคน เย้ เย้ เฮ้ยถึงชั้นที่3แล้วนะคะทุกคน เขาก็จะมีสปริงสปริงกระโดดสูงให้เรา เมื่อกี้นะคะเราได้สปริงอันนี้มาสปริงวิ่งเร็วนี่เราได้กระโดดสูงมาแล้วเย้ แต่เดี๋ยวเราจะมาต่อ